ต่อมาข้อ35ข้อใด ไม่มีความสัมพันธ์กันข้อนี้เป็น7วิชาปี56เห็นไหมลักษณะของข้อสอบเข้าถ้าถามระบบย่อยแล้วเป็นประเด็นของสัตว์มันจะไม่ถามแค่ข้อเดียวว่าอะมีบาใช้อะไรในการย่อยอาหาร มันจะถามข้อเดียวให้คุ้มนี่คือเรื่องของข้อสอบ7วิชาและจำไว้เลยว่าจะเป็นแนวโน้มอย่างนี้ไปเรื่อยๆทุกปี เพราะข้อสอบลดจำนวนข้อเพื่อให้1ข้อมีความสัมพันธ์กับหลายบทถามข้อเดียวคุ้มเลยคุ้มเนื้อหาไม่พอคุ้มการคัดแยกเด็กด้วย ดังนั้นเนี่ยการจะมาแบบ จำตรงนี้แยกส่วนจำตรงนี้ว่าสัมพันธ์กับบทไหนไม่ต้องจำอะไรอะไม่ได้แล้วไม่ได้อีกต่อไปนะคะ โอเคเรามาดูข้อแรก อะมีบา oral groove เฮ้ยฟังดูคุ้นๆเหมือนจะใช่ใช่เปล่า อะมีบาอะมีบาต้องนึกถึงคำว่า amoeboid ทันที amoeboid ยังไงต่อ สมัยก่อนมันจะมีคำว่า b-boy อ่ะเธอทันปะ อ่ะ amoeboid amoeboid ยังไง นี่คือ amoeboid ยังไง amoeboid ยังไงไม่ใช่ amoeboid เซิร์ง amoeboid ต้อง amoeboid movement ไงนึกถึงมีบอย แล้วก็นึกถึงการ movement นะคะ amoeboid movement เนี่ยมันคือการที่ยื่น เท้าเทียมออกไปแล้วก็เอาอาหารหรือว่าสิ่งมีชีวิตเล็กๆเนี่ยเข้ามานะคะ amoeboid movement นะคะ amoeboid movement มันไม่ใช่ oral groove oral groove อ่ะมันคือเป็นร่องอย่างนี้ มันคือเป็นร่องอย่างนี้ เป็นร่องของพวกพารามีเซียมจ้าเป็นร่องที่มันมีซิเลียอยู่ด้วยนะทำให้เกิดการพัดโบกเขาเรียกว่าร่องปาก oral groove นะคะซึ่ง oral groove ไม่ได้เจอใน อะมีบา oral groove เจอในพารามีเซียมดังนั้นข้อนี้ผิดอะมีบาต้องเป็นอะไรคะ ต้องเป็น amoeboid movement ถูกไหม ข้อนี้ต้องแก้อะมีบาเป็นพารามีเซียมนั่นเองนะคะ ต่อมาพารามีเซียมไลโซโซม หลังจากที่พารามีเซียมเนี่ยเขาเอาอาหารเข้าสู่ตรง oral groove ของเขาแล้วปึ๊บเนื่องจากพารามีเซียมเป็นการย่อยภายในเซลล์ พารามีเซียมอะมีบาเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะคะ เวลาที่มีสารอาหารต่างๆเข้ามาปุ๊บ เขาเป็นย่อยภายใน มันต้องมีออร์แกเนลนึงเข้าประกบ ฟุบทันทีสมมุติอาหารเข้ามาอย่างนี้ปุ๊บเข้ามาอย่างนี้เลยนั่นคือไลโซโซมนั้นข้อ2อะถูกที่จริงผิดตั้งแต่ข้อแรกแล้วไง ฟองน้ำโคเอโนไซต์ถูกต้องมันมีเซลล์2อย่างคืออะมีโบไซต์ที่คล้ายๆอะมีบากับเซลล์นึงเรียกว่าโคเอโนไซต์ เจอในฟองน้ำข้อ3ถูกไฮด้าย่อยภายในเซลล์ที่จริงไม่ถูกหมดไฮด้าสามารถย่อยทั้งในและนอกเขียนเพิ่มไปด้วยนะ แต่ถือว่าถูกไงแต่ถูกไม่หมดแต่ข้อ1คือผิดเลย เข้าใจปะข้อ4กับข้อ5เนี่ยถือว่าถูกไม่หมดเพราะไฮด้ากับพาราเลียเนี่ยเกิดการย่อยทั้งในและนอกเซลล์นะจ๊ะเขียนเพิ่มเขียนเพิ่มด่วนๆเขียนเพิ่มด่วนๆ